อาส่วนป๊ายปายครับป๊ายปายก็เป็นเพื่อนที่เป็นเพื่อนเป็น buddy ที่น่ารัก ตั้งแต่รู้จักก้าวเข้ามาเลยก็ ตั้งแต่ผมมาเซ็นสัญญาก็ก้าวเดินผ่านกันเลยเนาะ เดินผ่าน
เดินผ่านเลยผมผมก็นั่งตัดต่อนั่งทำงานอยู่แถวโต๊ะคอมแถวนั้นอ่ะ
อ่า เดินผ่านกันเลย ก็เราได้มาเจอกันตั้งแต่วันแรกเลย ก็น่ารักเป็นเพื่อนที่ support ตอนตอนนั้นไปไปดูแลศิลปินก็เป็นคนที่ support นุกเหมือนกันนะนุกก็นุกก็ไม่ ให้คอยว่าให้จบก่อน นุกก็เป็นศิลปินที่ไม่ดังนะแต่ป๊ายปายก็ดูแลเทียบเท่ากันหมด ไม่ว่าจะเป็นอ่ะตอนนั้นเตะเตะที่มีเตะ มีชื่อเสียง ก็เตะดูแลเตะยังไงก็ดูแลนุกอย่างนั้น ก็ดูแลดีมากแล้วก็เป็น พูดได้ว่าเหมือนที่นุกพูดตลอดแหละเขาเป็นจิ๊กซอว์ตัวสำคัญ ถ้าไม่มีป๊ายปายคงไม่มีนุกธนดลในวันนี้ ถ้าไม่มีป๊ายปายครอบครัวคงจะไม่สบายในวันนี้ ก็ เป็นเหมือนสิ่งสำคัญ ในชีวิตนุกเลยก็ว่าได้ คือป๊ายปายโอริโอครับ เฮ้ยเดี๋ยว กูบอกว่าตรงคำถามว่ะ คำถามก็บอกว่า ประทับใจอะไร ก็ประทับใจเพิ่มเดี๋ยวเพิ่มเพิ่มประทับใจก็ประทับใจ เขาเป็น เป็นคนที่ทะเยอทะยานเหมือนกัน จริงๆกลุ่มกลุ่มอามิโคทุกคนเป็นมีความทะเยอทะยานทุกคน แล้วก็มีความที่ กูอยากจะมีกูอยากจะได้ กูอยากจะเป็นอะไรประมาณเนี้ยโดยที่เขาไม่ได้ตั้งเป้าไว้เลยว่า เป้าหมายข้างหน้าหรือทางข้างหน้าเราจะเจออะไร เขาไม่เคยกลัวเลย ทั้งกลุ่มเลยอามิโครวมถึงป๊ายปายด้วย แล้วก็เป็นคนที่เขาจะทำอะไรเขาจะคิด วิเคราะห์ และก็ค่อยทำไม่ใช่ว่าจะทำกูทำเลย คนนี้เขาจะมีแบบมีแผน แล้วก็มีการวางแผนมีมีแผนทุกอย่าง นี่คือป๊ายปายครับ
โอเคสำหรับนุกธนดลความประทับใจสิ่งแรกเลย เขา รักครอบครัว แล้วก็เป็นคนที่ จุดหมายอ่ะ มันอาจจะอยู่ไกลอยู่ แต่จุดหมายไม่เคยเลือนหายไปไหนเลย จุดหมายก็ยังอยู่ตรงนั้น แต่เราก็ค่อยๆค่อยๆก้าวไปก้าวไปเรื่อยๆไปเป็นคนที่ จุดหมายมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆยังจับอะไรไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันยังจับไม่ได้ว่าอยากทำตรงนี้มากๆแต่นุกธนดลเป็นคนที่จุดหมายชัดเจนตั้งแต่ตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาเลยอยากให้ครอบครัวสุขสุขสบายวันนี้ก็ยังคงอยู่คำนี้ก็ยังคงอยู่เสมอก็เป็นคนความประทับใจก็คือเป็นคนที่จุดหมายชัดเจนแล้วก็ค่อยๆเดินค่อยๆก้าวไปเรื่อยๆครับผม
ครับผม